นกาเลจิเรนะขมิมหาติ เราไปแล้วโดยกาลนานในการเป็นที่ไป อาหังอุชุกัมมะคังชานามิทันเตท่านผู้เจริญผมรู้จักทางตรง ตัสมิงคเนเถโรในขณะนั้นพระเถระสันลักเขเสก็กำหนดว่านายังมนุสโสเทวตาภวิสติ ผู้นี้ไม่ใช่มนุษย์จักเป็นเทวดาศาสเนโตเทวินโทเทวรัชสิริทโร สังกิปิตวานะตังมัคคังขุดปังสาวัตถิมาคมิ ก็ท้าวสักกะจอมเทพ เทพพันตาผู้ทรงไว้ซึ่งสิริ ของความเป็นเทพ ของเทพ ก็ย่นหนทางนั้นแล้วก็เสด็จมาสู่เมืองสาวัตถีวัน โสเถระ นะนะโสเถระเสวัฏฐายะ การนิสากุตุมพิเกนะการิตังปนัสสาลังเนตวา ท้าวสักกะก็นำ พระเถระไปสู่บรรณศาลาที่กุดุมพีผู้น้อง ให้สร้างไว้พลเกนิสีทาเปตวาก็ให้นั่งบนแผ่นกระดานปิยสหายวันเนนะตัสสะสันติกังคัตวาก็ เสด็จไปสู่สำนักของน้องชายนั้นด้วยเชษของสหายผู้เป็นที่รักสัมมาปาลาติปโกสีร้องเรียกว่าปาละสหายคิงสัมมาติมีอะไรหรือสหายแต่ละสาอากตาภาวังชานาติ เรารู้ความที่พระเถระมาแล้วนายชานะท่านรู้ความที่พระเถระมาแล้วหรือนายชานามิ ผมไม่รู้อิงปานาเถโรอาคโตพ่อพระเถระมาแล้วหรือ อามาสัมมาอิทานาหังวิหารังกันตวาเถรังตยาการิกาปนาสาลายานิสินกังทิสวะอาคโตมิติ บัดนี้เราไปแล้วสู่วิหาร ทิสวาเห็นแล้วเถรังซึ่งพระเถระนิสินกังผู้นั่งแล้วตยาการิกาปนาสาลายาในบรรณศาลาที่ท่านให้สร้างไว้ อาคโตมิก็มาแล้ว ปากานิเลยไปแล้วกุดุมพิโกปีแม้กุดุมพีวิหารังคันตวาไปแล้วสู่วิหารเถรังทิสวาเห็นพระเถระ ปาพระมูเลปวัตเตนโตโรทิตวาก็ร้องไห้จิ้งเกือกยัว อีทางทิสวาหามพันเตตุมากังวจิตุนาทาสินติอาทีนิวัตวาก็กล่าวว่า พันเตท่านผู้เจริญอาหารผมทิสวาเห็นแล้วอีทางซึ่งเหตุนี้นาทาสินห้าแล้วปจิตุงเพื่ออันบวชตุมากังแก่ท่านทั้งหลายทเวทาสการักเกพุทธิเสกตวากธรรมซึ่ง ทาสเด็กผู้เป็นทาสสองคนให้เป็นไทยเถระศาสนเกปภาเชตวาก็ให้บวชในสำนักของพระเถระ ยาคุปัตตาทีนิอาริตวา ตัวนี้นะอันโตคามโตยาคุปัตตาทีนิอาริตวาเถรังอุปตาถาติปฏิปาเทติ ก็มอบถวายว่า ท่านทั้งหลายนะตุมเหท่านทั้งหลายอุปตาถะ อาริตวานำมาแล้วยาคุปัตตาทีนี้ซึ่ง ยาคูรพัฒเป็นต้น อันโตคามโตจากภายในบ้านอุปาทาทะอุปัฏฐาทะจงบำรุงเถรังซึ่งพระเถระ สามเณราสามเณรทั้งหลายกัตวากระทำแล้ววัตปฏิวัติตังซึ่งวัดและวัดตอบเถลังอุปัฏฐยิงสุ บำรุงแล้วซึ่งพระเถระเถกเทวสารพิสาวาสิโนภิกขุ ครั้งนั้นในวันหนึ่งภิกษุผู้มีปกติอยู่ในทิศ คิดว่าสัทธาลังปัสสิสามาติเราจะเฝ้าพระศาสดาเจตวนังอาคันตวามาสู่วิหารเจตวันสถารังวันทิตวา ไหว้พระศาสดาสิติมหาเถระทิสวาเห็นพระมหาเถระแปดสิบรูปยาลจาริการจรันตาเที่ยวไปอยู่สู่ที่จาริในวิหารปัตตวาถึงแล้ววัฒนฐานัง ซึ่งที่เป็นที่อยู่จากกุปารเถระศักของพระเถระชื่อว่าจักขุบาล อีกทางปีปัสสิสามาติคิดกันว่า มายังเราทั้งหลายปัสสิสามาจากดูธรรมปีแม้ซึ่งที่นี้สายยางตถะพิมุขาเหยสูงก็เป็นผู้มีหน้าเฉพาะต่อที่นั้นในเวลาเย็นแต่สมิงคะเนในขณะนั้นมหาเมโคเมฆใหญ่อุทิตั้งขึ้นแล้ว แต่ พระเหล่านั้นอิธานิสายันจาเมโคจาอุทิโตปาโตวะอาคันตวาปฏิสามาตินิวัตติงสุ ก็กลับแล้วด้วยความคิดว่าวันนี้เป็นเวลาเย็นเมโคจาอุทิโตเมฆก็ตั้งขึ้นปาโตวะอาคันตวาปฏิสามะ พวกเราจักมาแลดูในเวลาเช้า เทวฝนปัตมะยาเมวัสสิตวาตกแล้วในปฐมยามมัชฌิมยามมีวิคโตก็ไปป่านแล้วในมัชฌิมยาม เถโลพระเถระอรัตวิริโยปารภความเพียรอาจินะจังกมโน ตอนนี้ ก็มีการสั่งสมในการจงกรมแล้ว ตัวนี้ทับพวงนะก็จำไว้อารัตวิริโยก็ดีอาจินะจังกมโนก็ดีนะ สองตัวนี้ก็เขียนไว้แล้วก็จำอารัตวิริโย อาจินะจังกมโน อารัตวิริโยอาจินะจังกมโน ทัสมาปัจฉิมยามเมจังกมนังโอตริเพราะฉะนั้นจึงอย่างลงสู่ที่จงกรมในปัจฉิมยาม ตถาปนนวพุทธายะภูมิยาพหูอินทโคปกาอุทยิงโส ก็ในการนั้นแมลงค่อมทองตัวนี้ก็จำมันยากนะอินทโคปกา ตัวนี้ก็แปลว่าแมลงค่อมทอง อ่าอินทโคปกา แมลงค่อมทอง อินทโคปกาอินทโคปกาทั้งห้ารอบนะ เพราะหูหลายตัวอินทโคปกาเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาบอกอะไร อะไร อ่าอาจารย์ก็จำอ่า ดิซิส ตัวนี้มันไปดูในในนั้นก็มีอยู่ก็กล่าวไว้ กล่าวไว้ในในธรรมบทอะนะในบทภาคภาษาอังกฤษ แมงเม่าอะนะแมงเม่า insect insect เขาเรียก insect insect พระหูอินทโคปกานะ แมลงค่อมทองเป็นจำนวนมาก อุทัยยิงสู่ตั้งขึ้นภูมิยาที่ภาคพื้น นววุฒายะอันฝนตกแล้วใหม่ ประทานในการนั้น เตเถเลจังกับมันเต เมื่อเถระจงกรมอยู่เตแมลงค่อมทองเหล่านั้น เจภูเยนะวิปัสสินสู่ข้อวิบัติแล้วโดยมาก อันเตวาสิกาเถระสาจังอมนัฏฐานังกาลเสวานะสัมมัจจินสุ อันเตวาสิของพระเถระไม่กวด ที่เป็นที่จงกรมต่อเวลในเวลาอิตเรภิกขูภิกษุนอกนี้อาคันตวามาด้วยความคิดว่าเถระสาวัฒนฐานังปฏิสามะ เราจะดูซึ่งที่เป็นที่อยู่ของพระเถระจังกมเนปานเกทิสวาเห็นสัตว์มีชีวิตเป็นจำนวนมากโกอิมัสมิงจังกมติกุดสิงสุก็ถามว่าใครจงกรมในที่นี้ อามาการมุชายโยพันเตติ อ่าก็ อันเตวสุก็กล่าวว่าอุปชาของกระผมทั้งหลายขอรับเทอุชายิงสุภิกษุเหล่านั้นก็ยกโทษปัสสะ สมณสกรรมัง ท่านทั้งหลายจงดูกรรมของสมณะสัจจคูกาเลนิปชิตวานิทายันโตกินสิอากตวา ในเวลาตาดีๆท่านก็นอนประพฤติหลับอยู่ไม่กระทำอะไรอิทานิจักขุวิกลกาเล จังกจังกมามีสิเอตเกปาเนมาเลสิ ในการนี้ในเวลาที่ตนตาบอด ก็ทำสัตว์มีชีวิตมีประมาณเท่านี้ให้ตายด้วยความคิดว่าเราจะจงกรม อาถังกริสามีติอนัตถังอากริท่านได้กระทำความ ที่ไม่เป็นประโยชน์ด้วยความคิดว่า อาถังกริสามีเราจะกระทำประโยชน์ อาชาเตคันตวาทีนั้น ท่านเหล่านั้นก็ไปตถาคตสาโรเจสูงกราบทูลแก่พระตถาคตพันเตจักุปาระเถโรจังกมามีติพหูปานเกมาเรสิเต ท่านผู้เจริญพระเถระชื่อว่าจักุปาระ ก็ฆ่าสัตว์เป็นจำนวนมากด้วยความคิดว่าเราจะจงกรม จึงปนาโสตุเมหิมาเรนโตทิโสสิพระศาสดาก็ถามว่าก็ พระเถระชื่อว่าจักขุบาลฆ่าสัตว์ท่านทั้งหลายเห็นหรือ นาทิโสพันเตไม่เห็นบอกรับ ยะเทวะตุเมตังนปัสสะ หมดแล้วเหรอ อ่าเดี๋ยวมาย่อหน้านี้หน่อยนึง สักห้าแถวเนี่ยมันจะจบวันละ ยะเทวะตุเมตังนปัสสะตตา อาโสปิเตปาเนนปัสสติ ท่านทั้งหลายไม่เห็น พระเถระนั้นฉันใดพระเถระแม้นั้นก็ไม่เห็นสัตว์เหล่านั้นฉันนั้นเหมือนกัน เสนาสวานามรณะเจตนานามนติภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมดาว่ามรณะเจตนาย่อมไม่มีแก่พระขีณาสพทั้งหลาย พันเตอรหัตตสาวนิสเยสติท่านผู้เจริญเมื่อปนิสัยแห่งพระหัตถ์มีอยู่กัสมา อันโตชาโตเพราะเหตุอะไรพระเถระจึงเป็นคนบอดอาจนากตกรรมวเสนภิกขเวติ พระศาสดาก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายด้วยอำนาจแห่งกรรมที่ตนกระทำแล้ว จึงปณะพันเตเตนะกตันติ ก็พระองค์ผู้เจริญทำอะไร พระเถระชื่อว่าจักขุบาลนั้นสร้างไว้แล้วเจนิหิภิกขเวสุนาถะดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าเช่นนั้น เจ้าเธอจง ฟัง นะ มันก็ เหลืออีกใบเดียวจะจบแล้วจะจบ เอาก็ทวนศัพท์หน่อยหนึ่งนะทวนศัพท์หน่อยนะ เอาหนังสือมาให้พระอาจารย์นี่มา กว้างห้าสิบยอด กว้างห้าสิบยอด
เอ่อ ปัญญาสโย โยชนะ มยา มายัง
ปัญนาสโยชนะวิขตัง อ่า
ปัญญาสโยชนะวิ
ยาวหกสิบยอด
เอ่อ หกสิบโยชน์ สัตติโยชนะ กับพลัง
สัตติโยชนายามัง
โอ้โห
หนาสิบห้ายอด
หาสิบห้าโยชน์ หนาสิบห้าโยชน์ปนาสโยชนะ พลัง
ปนรสายโยชนะพระหลังพระหลัง มีสีเหมือนดอกชัยพฤกษ์
โหตุ ชยสุ
ชยสุมนาปุภาวันนัง
ชยสุมนะ
มีปกติฟูขึ้นแล้วก็ยุบลง
อันนาเอ่อมนุน อันนมนุน
โอนะมนะ
โอนะมะ
อุณนมนะ
โอนะมนะอุนนะมนะ
ปกติกัง
ปกติครับ
โอนะมนะอุณนมนะปกติกังนะ
นะมนะ
โอนะมนะอุณนมนะปกติกัง
โอ คุณมนะ
ใคร ใครหนอแลจะให้เราเคลื่อนจากฐาน
ซึ่ง โห
เอ้ยจริงได้ยังไงใครหนอแลประธาน
โอนุโส
อ่า
จาเวติ
อ่า คนนุขอมังฐานาจาเวตุกาโม นะ คนนุขอมังฐานาจาเวตุกาโม ในบรรณศาลาที่ท่านสร้างแล้ว
ปนะ ปนะสารัง อา กัน
กยาการิตาปนาสาลีปะ กยาการิตาปนาสาลายัง ร้องไห้จิ้งเกือกอยู่แทบเท้า ร้องไห้จิ้งเกือกอยู่แทบเท้า
อ่า ปะทะมูเลปวัตเตโต กันโต
อ่าการวิโตได้ไง
กันหันโต
การหันต่อ
อา
อ่าพอได้หน่อยนึงแต่เขาบอกว่าปาทัมมูเลปวัตเตนโตโลทิตวา
โลติสวะ
โลทิตวานะ กระทำกระทำเด็กที่เป็นทาสสองคนให้เป็นไทย
จะทำเด็กที่ ข้าสา กุมาเร พุทธิเสภควะ
อ่าเก่งมากทาสะ ทาระเกพุทธิเสกัตตวานะมีทเวเลยนะทเวตาสะทาระเกพุทธิเสกัตตวา ก็ เอาพอหอมปากหอมคอนะ มากไปเดี๋ยวจะเบลอ